สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแพ็คพัสดุกันนะคะ ก็จะมีส่งพรุ่งนี้ทั้งหมดประมาณ ห้า ออเดอร์นะคะ เดี๋ยวตัดรอบส่งประมาณ เจ็ดโมงครึ่งประมาณนี้นะคะ ใครที่จะสั่งก็ยังสั่งได้นะ ส่ง เจ็ดโมงครึ่งนะคะ นี่นะ มาเริ่มดูพัสดุแรกกันเลยค่ะ พัสดุแรกนะคะจะเป็นของคุณโชคชัยนะ จากจังหวัดกระบี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะ ก็จะเป็นแผ่นแปะผมสิบซองนะคะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณธนพรนะคะ จากจังหวัดพัทลุง อันนี้ก็จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะคะ จะเป็นลิปยูนิคอร์นนะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ นี่เบอร์ศูนย์หนึ่ง ก็ของแถมค่ะ ซื้อลิปยูนิคอร์นหนึ่งชิ้นก็แถมยางมัดผมหนึ่งอันนะ ซื้อสองชิ้นก็แถมสองอันนะคะ ต่อมาเป็นของคุณธนิษฐานะคะ จากจังหวัดนครราชสีมาส่งแบบลงทะเบียน อันนี้จะเป็นยางมัดผมสิบเส้นนะคะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณสาลีนะคะ จากจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้ก็จะเป็นแบบส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ ก็จะเป็นลิปยูนิคอร์นสองกล่องนะ จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งแล้วก็เบอร์ศูนย์ห้านะคะนี่ แถมเป็นยางมัดผมไปสองเส้นนะคะ อันนี้เป็นลายก็อดซิลล่า น่ารักมาก อันนี้จะเป็นของคุณกชกรนะคะ จากจังหวัดกาฬสินธุ์ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาการองสองกระปุกนะคะ คอนเฟกหนึ่งกระปุก แล้วก็เป็นยางมัดผมนะคะ ทั้งหมดห้าสิบเส้นเนาะ คือแบบแน่นมากคนนี้ แล้วก็เป็นลิปสองสีนะคะ ลิปเจล แล้วก็อันนี้เป็นของแถมนะคะ เป็นยางมัดผมสองเส้น เพราะว่าอันนี้เป็นของแถมให้ตัวแทนนะคะ ตัวแทนที่เติมสต็อกบ่อยๆ หรือว่าขายของเก่งๆ หรือว่ามีความขยันอะไรอย่างนี้ เราก็จะแถมไปให้เนาะ โอเคนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆออเดอร์นะ จัดส่งให้พรุ่งนี้แล้วนะคะ